ใกล้ถึงช่วงให้ฮอร์โมนแล้วเนี่ยอยากได้โดรนการเกษตรบินใช้งานจังเลย
จริงครับเฮีย
ไม่รู้จะมีที่ไหนให้ผ่อนในดอกเบี้ยถูกๆบ้างไหมเนี่ย
มีแน่นอนครับเฮีย นี่เลยครับ ผ่อนโดรนการเกษตรกับสยามคูโบต้าลีสซิ่งดาว 30% ดอกเบี้ยเพียง 0.71% ต่อเดือนเองครับ
อันนี้เฮียชอบ
ได้เลยครับ
ป้า โรงเรียนเขาตามค่าเทอมแล้วอ่ะป้า
โอเคเดี๋ยวป๋าจัดการให้
เมียผมจะคลอดแล้วครับเฮีย ผมว่าจะยืมเงินเฮียด้วยครับ
ไม่มีปัญหา <laughs> นุ่มสงสัยจะดาว 30% ไม่ได้แล้วมีโปรแกรมแบบอื่นบ้างไหม
สบายใจได้เลยครับเฮียผ่อนโดรนการเกษตรกับ SKL ดาวเริ่มต้น 10% ดอกเบี้ย 0.75% ต่อเดือนแถมเฮียยังผ่อนได้นานสูงสุด 2 ปีและยังไม่รวมส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษอีกนะครับ
ผ่อนโดรนการเกษตรกับสยามคูโบต้าลีสซิ่งเลือกผ่อนได้หลากหลายตามความสบายของทุกคน
เป็นไงบ้างเอง
สบายเลยครับเฮีย
เองก็สบายเฮียก็ผ่อนสบายเหมือนกัน